สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับอาณาจักรรถไถรถเกี่ยวมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงทางการเกษตรครบวงจรครับที่นี่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเรามีทั้งรถไถรถเกี่ยวนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเรื่องอุปกรณ์ต่อพ่วงเราสามารถผ่อนสามารถดาวได้นะครับลูกค้าท่านใดที่อยู่ไม่ไกลนะครับก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าหรือรับกลับเองก็ได้นะครับถ้ารับกลับเองก็มีโปรส่วนลดพิเศษให้จุกๆเลยนะครับส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ผานพวนยกล่องขุดมันนะครับเราสามารถผ่อนได้ดาวได้นะครับผ่อนได้ดาวได้วางดาวเริ่มต้นเพียง 1,000 บาทนะครับสำหรับรถไถรถเกี่ยวเรานะครับก็จะมีแต่เฉพาะเงินสดเท่านั้นนะครับไม่มีผ่อนไม่มีดาวนะครับวันนี้ก็จะพาไปชมรถนะครับราคาเริ่มต้นของคลิปนี้ก็ 130,000 บาทเท่านั้นนะครับ 130,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจสามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวพาไปชมเริ่มต้นตั้งแต่คันแรกนะครับก็จะเป็นรถ KRT 140 พัทนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถที่ทางร้านเรามีวางจำหน่ายนะครับก็มีหลายรุ่นหลายคันหลายค่ายนะครับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถมาชมสินค้ากันได้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เราเปิดทำการทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการครับเดี๋ยวพาไปชมรถและก็สินค้าหน้าร้านนะครับมาเริ่มต้นจากคันแรกนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ14แรงม้านะครับหรือ KRT นะครับตัวนี้จะเป็น KRT นะครับรุ่น 140 พัทนะครับ14แรงม้านะครับเป็นรถเพลาเดียวสูบเดียวนะครับประหยัดน้ำมันนะครับรุ่นนี้ก็จะได้ อุปกรณ์นะครับถึง3ชิ้นเลยนะครับก็จะมีชุดใบดันนะครับชุดใบดันหาง3นะครับแล้วก็จะมีล้อพายให้นะครับคันนี้ 130,000 บาทนะครับมีเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบคันที่2นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับรุ่น B2740S นะครับตัวนี้ตัวรถตัวเปล่านะครับก็จะได้ไปพร้อมกับโครงกันอ้อยนะครับ 275,000 บาทนะครับรถ900 ชั่วโมงนะครับปี 64 นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับตัวนี้สวยมากนะครับรถ210 ชั่วโมงนะครับคูโบต้า L3218SP นะครับ32 แรงม้าเครื่องยนต์จะเป็น3สูบ2เพลานะครับตัวนี้ได้ชุดใบดันใหม่นะครับได้ชุดใบดันใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ได้หางแบบ mark QC นะครับติดอยู่กับหางเลยนะครับตัวนี้นะประกันศูนย์ก็ยังเหลือๆนะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้ก็ให้ราคาพิเศษที่ 329,000 บาทนะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็จะเป็น L3608 ครับทางร้านเรามี3คันนะครับแล้วก็ 36SP ก็จะมี2คันนะครับรวมเป็น36จะมีทั้งหมด5คันนะครับคันท่อลั่นท่อดังนะครับคันแรกก่อนเลยนะครับตัวนี้ที่เห็นอยู่มุมกล้องนะครับยางใหม่4เส้นนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าหางนะครับราคาพิเศษเลยนะครับตัวนี้ 285,000 บาทนะครับอีกหนึ่งคันนะครับสวยๆเช่นกันนะครับตัวนี้ก็นะครับจะเป็นท่อเดิมนะครับยางใหม่4เส้นนะครับเช็คสภาพพร้อมใช้เช่นกันครับคันนี้ก็อยู่ที่ 280,000ถ้วนแล้วกันนะครับอีกหนึ่งคันครับถ้ายังถูกไม่พอตัวนี้นะครับได้ทั้งหน้ากากได้ทั้งท่อซิ่งนะครับ ยางเดิมนะครับคันนี้ 475,000 บาทนะครับมาถัดมาครับ L4018 ครับ40 แรงม้านะครับ3สูบ2เพลา4 wheel ครับรุ่นนี้เกียร์ข้างคอนะครับรถปี61นะครับราคาเพียง 345,000 บาทนะครับ ถ้าเยอะมากนะครับเป็นคูโบต้า L4018 SP นะครับชุดใบดันใหม่นะคันนี้ชุดใบดันใหม่นะครับพร้อมกับหางพวนใหม่นะครับรถสีสวยสีเลี่ยมๆสภาพยางเดิมๆนะครับรถจดปี 6465 แหละนะครับคันนี้ นะครับราคาเพียง 429,000 คุ้มนะตัวนี้นะครับบอกเลยเฮียนัทบอกเลยว่าได้หางใหม่คุ้มๆเลยมาดูคันนี้ครับใครที่อยากได้ 40 ราคาประหยัดนะครับคันนี้นะครับ 379,000 นะครับได้ด้านหน้านะครับพร้อมกับหางบุกนะครับมาดูอีกหนึ่งคันครับอิเซกินะครับรถสภาพนางฟ้านะครับตัวนี้ก็ได้อุปกรณ์นะครับชุดใบดันนะครับ 1,400 ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะได้หางใหม่นะครับชุดใบดันแล้วก็ได้หางใหม่ สีเลี่ยมๆเลยนะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ 320,000 บาทถ้วนนะครับ 320,000 บาทถ้วนนะครับมาดู 47 แรงกันบ้างนะครับตัวนี้ 47 แรงม้านะครับเป็นรถเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบแล้วนะครับตัวนี้2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับชุดใบมีดนะครับได้ชุดใบมีดใหม่นะครับได้ชุดใบมีดใหม่ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเช็คสภาพเหมือนรถใหม่เลยครับพี่ๆได้ไปนะครับผมบอกเลยนะครับเฮียนัทบอกเลยว่าไม่มีเก๊แน่นอนครับได้สภาพเหมือนรถใหม่และพร้อมใช้นะครับคันนี้ 389,000 ครับ 389,000 บาทนะครับมาชมอีกหนึ่งคันครับ L5018 SP ครับตัวนี้ 50 แรงม้านะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 2564 นะครับสีสันสวยเดิมนะครับมีเก็บสีคันล่างสีล้อให้นิดหน่อยนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนยางหน้าให้แล้วเรียบร้อยนะครับรวมเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับตัวนี้ 499,000 นะครับหรือว่าใครว่าคันนี้แพงไปนะครับมาเอารุ่นแบบเขาเรียกว่า รุ่นเก็บโฉมพิเศษนะครับรุ่นเก็บโฉมพิเศษสำหรับคนงบน้อยนะครับ L50DT นะครับแต่ว่าเก็บเป็นโฉม SP นะครับมาคันนี้ชุดใบดันใหม่นะครับพร้อมกับหางพวนใหม่นะครับยางใหม่4เส้นนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 465,000 บาทนะครับ 465,000 บาท มาคันข้างๆกันครับ L5018 SP นะครับคันนี้ก็เป็นรถฝากขายนะครับรถสวยเลยปี 64 เช็คสภาพให้เรียบร้อยน้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับยางสวยทั้ง 4 เส้นคันนี้ราคา 519,000 นะครับมาอีกหนึ่งคันครับ L5018 รถสวยสีเดิมราคาคุ้มๆนะครับราคาคันนี้ 420,000 ถ้วนนะครับ รถเดิมๆนะครับมีเปลี่ยนยางหน้าให้แล้วมีใส่ท่อซิ่งให้แล้วมีเก็บสีคันล่างให้นะครับตัวนี้รถปี 60 เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับมาดูนะครับกับยันม่านะครับตัวนี้ EF 514T นะครับยันม่า51 แรงม้านะครับ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยหลังรถปี 62 1,700 ชั่วโมงนะ FC นะตัวนี้รถสวยนะครับได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นเลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับ มาชมสวยๆหนึ่งคันครับ L50 มีทั้งหมด 5 คันนะครับคันนี้ก็จะเป็นเช็คร้อยพร้อมใช้เก็บงานเช็คร้อยพร้อมใช้นะครับยางใหม่4เส้นนะครับเก็บเป็นโฉม DT นะครับเก็บแบบเดิมๆเลยนะครับแบบออกจากศูนย์ออกจากห้างเลยยางใหม่4เส้นนะคันนี้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ 440,000 บาทจัดโปรอยู่นะครับช่วงนี้ใครซื้อรถที่ร้านณัฐแทรกเตอร์เนี่ยได้ราคาแบบว่าถูกคุ้มมากนะครับเพราะว่ามันหมดฤดูไถแล้วนะครับแล้วก็ใครที่อยากซื้อไปเก็บไว้หรือว่ามีงานที่จะต้องทำต่อหรือใครที่มีงบนะครับรีบจับรีบจองเลยตัวนี้ คูโบต้า MU 4902รถเดิมสีเดิมนะครับ 3,100 ชั่วโมงสวยตามสภาพสภาพยางประมาณ 75% นะครับคันนี้ไม่มีหางนะครับ 465,000 บาทนะครับ 465,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบมาดู M5000 ครับ M5000 50 แรงม้านะครับตัวนี้ก็สภาพยางหลังประมาณสัก 60% 70% นะครับส่วนยางหน้าก็ประมาณ 75% รถสวยครับเช็คเก็บงานเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วนะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 320,000 บาทนะครับ 320,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับส่วนคันนี้นะครับ M5000 นะครับ M5000 SU ยางใหม่4เส้นก็ว่าได้นะครับเพราะว่ายางหลังก็ 98-99% อุปกรณ์2ชิ้นครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่นะครับรถปี 50 เก็บงานปรับสภาพนะครับเลี่ยมๆเลยนะครับเลี่ยมๆเลยใครที่อยากได้ไว้ไปใช้งานนะครับงานดันงานถ่ายยกให้เขานะครับตัวนี้ ราคาก็จะอยู่ที่ 330,000 นะครับเมื่อกี้ 320,000 คันนี้ 330,000 มาดู MU 4902B สภาพสวยๆนะครับคันนี้อุปกรณ์ ด้านหน้าชิ้นเดียวแล้วกันนะครับแล้วก็ ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับแล้วก็จะได้
Battery level is low.
เป็น
Aircraft will return to the home point in 10 seconds.
ไม่มีหางนะครับจะได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับได้ยางหน้าใหม่หนึ่งคู่นะครับคันนี้จะอยู่ที่
Low battery, return to home promptly.
475,000 บาทนะครับ 475,000 บาทนะครับมาชมอีกหนึ่งคันครับ MU 5702B นะครับ57แรงม้านะครับลดระดับลงมาหน่อยนะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวคันนี้ผมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับเปลี่ยนยางหน้าให้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้นะครับคันนี้รถสวยมากครับรถเดิมๆรถปี 65นะครับรถปี65ใช้งาน 1,800 ชั่วโมงการทำงานนะครับ ผมให้ดูแบบใกล้ๆนะคันนี้นะอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ2ชิ้นหน้าหลังนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะสวยๆสีเดิมเลยนะครับราคา490,000 เอ้ย595,000 บาทนะครับ595,000ขอประทานโทษเรื่องราคานะครับมาชมกันต่อครับมาชมกันต่อนะครับกับ M9540 นะครับ มาดู95แรงม้านะครับมาดู95แรงม้าสวยๆนะครับ4สูบ2เพลา4วิวครับ 539,000 นะครับขายตามสภาพอุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับเล่มทะเบียนมีพร้อมนะครับสนใจลองมาดูรถก่อนนะครับรถฟิตเครื่องให้ใหม่แล้วแล้วก็เครื่องอัดฟาง 160,000 บาทหางตัดหญ้าราคาเริ่มต้นที่ 24,500 บาทนะครับส่วนผานบุกเบิกเริ่มต้นที่พวงละ 39,000 บาทนะครับหางขุดมันนะครับ 14,500 นะครับมาดูรถเกี่ยวกันบ้างนะครับรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70 G พัทคาบินตู้แอร์นะครับตัวนี้เป็นตู้แอร์เช็คนะครับเกี่ยวดันปูปากคอเลดนะครับตะแกรงซิ่งใส่ให้แล้วนะครับแล้วก็กวักซิ่งนะครับพร้อมใช้งานครับเป็นรถอุ้มถังอุ้มขนาด1ตันนะครับคันนี้นะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับสำหรับรถเกี่ยวคันนี้ 520,000 บาทถ้วนนะครับเมื่อกี้ที่รีวิวไปก็จะเป็นรถสวยสีเดิมสภาพเดิมๆนะครับใครที่สนใจได้ไว้ใช้งานตัวนี้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังครับ 1,700 ชั่วโมงนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบส่วนไอ้หนุ่มพันไร่ของเรานะครับราคาก็จะอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับก็จะเป็นรถเกี่ยวคูโบต้านะครับรุ่นนี้ก็เป็น DC 70 G พัทนะครับก็รุ่นนิยมใช้นะครับจากค่ายคูโบต้านะรุ่นนี้นะใครที่สนใจก็ราคาคุ้มๆเหมือนกันนะครับ 489,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบเป็นรถจดทะเบียนปี 2562 นะครับปี 62เดี๋ยวไปชมรถไถกันต่อนะครับไปดูรถไถกันต่อนะครับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถมาดูสินค้าได้นะครับร้านเปิดทำการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับไปจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนเข้ามาดูได้หรือว่าใครอยากมานอกเวลานะครับมา2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็มาได้นะครับมาดูยันม่ากันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นยันม่า39 แรงม้านะครับ3สูบ2เพลา4วิวครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับคันนี้ 255,000 บาทนะครับส่วนตัวนี้ เป็น L32 นะครับ L3208 SP นะครับสภาพสวยสีเดิมรถเดิมนะครับ 249,000 นะครับข้างๆกันก็จะเป็น L3218 SP นะครับนี่มันต่างกันที่ปีนะครับตัวรถแบบเดียวกันเลยนะครับแรงม้าเท่ากัน CC เท่ากันต่างกันที่ปีรถตัวเมื่อกี้ปี 57 ส่วนตัวนี้นะครับเป็นปี 6364 นะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ 299,000 ด้านหน้าหางส่วนถ้าเอาโรตารี่ด้วยนะครับไปชมรถรุ่นใหญ่ นะครับรถรุ่นใหญ่รถรุ่น M กันบ้างนะครับ M85 M70 นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ใครสนใจนะครับสามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับมาดู M85 ครับ คันนี้เป็น M8540 นะครับ85 แรงม้า4สูบ2เพลา4วิวขับเคลื่อน4ล้อ รถสีเดิมสภาพเดิมนะครับรถสีเดิมสภาพเดิมพร้อมใช้ครับตัวนี้นะครับด้านหน้าพร้อมกับหางบุกเบิกนะครับราคาอยู่ที่ 579,000 ส่วนคูโบต้า M7040 นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ2ชิ้นนะครับได้ด้านหน้าได้หางเวทกลมนะครับเวทกลมนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้ 499,000 บาทกับคูโบต้า M7040 นะครับส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงรถยังเหลืออยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังอู่ด้วยส่วนอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผ่อนได้ดาวได้นะสำหรับใครที่มีรถแล้วแต่ว่ายังไม่มีโรตารี่ไว้ใช้งานยังไม่มีผานพรวนไว้ใช้งานสามารถวางดาวได้นะครับดาวเริ่มต้นเพียง 1,000 บาทนะครับก็ตรวจเช็คเครดิตบูโรแค่วันเดียวรู้ผลครับอนุมัติปุ๊บพร้อมจัดส่งได้เลยนะครับผ่อนดาวทั่วไทยนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามเราได้นะครับวางดาวเริ่มต้นเพียง 1,000 บาทเหมือนเครื่องปลูกอ้อยนะครับก็อาจจะวางดาวเริ่มต้นที่ 20,000 นะครับหางตัดหญ้านะครับก็วางดาวเริ่มต้นที่ 5,000 นะครับใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับร้านเปิดทำการทุกวันส่วน 3-4 ตัวนี้นะครับติดจองแล้วนะครับมาดูช่างเราก็ กำลังเช็คนะครับเนี่ยรถเกี่ยวเราอยากเอามาบิ้วมาปรับสภาพก็ได้นะครับนี่มาบิ้วมาเก็บงานแบบนี้นะครับให้สวยๆเลยแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรถที่เก็บงานเสร็จแล้วนะครับส่วนเจ้า YM 2 ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับติดจองขอบคุณลูกค้าทั้งสองท่านมากๆออกผ่านธกสนะครับก็อย่างที่บอกครับร้านเราผ่อนได้ดาวได้เอ้ยไม่อุปกรณ์ผ่อนได้ดาวได้ส่วนรถเนี่ยซื้อเป็นเงินสดหรือออกผ่านธกสสหกรณ์หรือเคสของโรงงานน้ำตาลก็ได้นะครับคันนี้ L4708 เสากลมนะครับก็รอเก็บสภาพรอเปลี่ยนยางหน้านะครับคันนี้ก็จะอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ 269,000 ส่วนสวยๆตัวนี้นะครับเป็น 36 SP นะครับ 36 SP นะครับคันนี้เหลือติดสติกเกอร์นะครับยางหน้าก็ได้ใหม่หนึ่งคู่นะครับคันนี้ก็ให้ราคาพิเศษเลยนะครับเอาไปที่ 299,000 บาทแล้วกันจัดโปรไปที่จริงราคาหน้าร้านจะอยู่ที่ 309,000 นะครับส่วนที่กำลังเก็บงานอยู่นะครับตัวนี้จะเป็น L3408 DI นะครับพอดีช่างเอามาทำสีฝากระโปรงใหม่นะครับใครที่อยากได้ตัว DI สภาพสวยๆนะครับตัวนี้ 215,000 บาทนะครับ 215,000 บาทนะครับนี่ช่างก็กำลัง เก็บสีกำลังเก็บงานครับนี่โป๊ขัดพ่นใหม่นะครับโป๊ขัดพ่นใหม่นะครับนี่สวยๆเลยกำลังโป๊ขัดพ่นใหม่สวยๆเลยนะครับนี่ ด้านหลังนะครับเป็นยันม่า39 แรงม้านะครับก็กำลังเช็คเก็บสีปรับสภาพนะครับเช็คเก็บสีปรับสภาพนะครับคันนี้ก็เก็บงานเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ 265,000 ครับเปลี่ยนยางให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ 36 SP นะครับนี่กำลังเช็คกำลังเก็บงานกำลังปรับสภาพอยู่ นะครับนี่สีเดิมๆนะครับนี่คันนี้เก็บเสร็จแล้วก็น่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 319,000 นะครับส่วน M7040 ตัวนี้คันงามปี 62 นะครับก็ เตรียมไปที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับก็จะส่งข้ามพม่านะครับตัวนี้ลูกค้าจองออนไลน์เข้ามานะครับมัดจำมาแล้วก็จัดส่งให้เก็บตังปลายทางครับก็ขอบคุณลูกค้านะครับทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับท่านใดที่ มองหารถไถมือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็โทรติดต่อสอบถามเรามาได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเปิดให้บริการทุกวันครับติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0918611191 ครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 ครับ อันนี้ก็ช่างเราก็กำลังเช็คกำลังเก็บงานกำลังปรับสภาพรถแต่ละรุ่นแต่ละคันอยู่นะครับรถ